พี่คิดอะไรอยู่เนี่ย
พี่รักคุณอำแล้วรักหนูเอง เธอเองก็เก็บเรื่องนี้เป็นความลับด้วยล่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่รับนางเอมเป็นลูก นั่นก็หมายความว่า นางเอมจะได้สมบัติทุกอย่างของพี่
แล้วไง
พี่ แล้วยายลินน่ะ ยายลินเป็นหลานแท้ๆของพี่นะ ยายลินจะได้อะไรอ่ะ
เอานะ พี่จะแบ่งบางส่วนให้หนูรินเอง
พี่ราม บางส่วนอะไรอ่ะ ยายลินมันต้องได้ทั้งหมดพี่ราม
ที่แม่ทำไปเพราะว่าแม่ไม่อยากให้ทรัพย์สมบัติของลุงรามไปตกอยู่กับคนที่ไม่ใช่สายเลือดที่แท้จริงของเรา
ลิน ลินคิดดูสิ
มันยุติธรรมเหรอ ลินเป็นหลานแท้ๆของลุงราม แต่กลับจะได้สมบัติแค่บางส่วน มันถูกต้องแล้วเหรอ
ที่แม่พูดมามันก็ถูก
ใช่ไหมล่ะ แล้วตอนนี้ แม่กำลังทวงความยุติธรรมให้กับลินอยู่ แล้วแม่ก็แก้แค้นไอ้นางอำ ที่มันมาหลอกพี่ชายของแม่